Altis 1.6 ตัว G ปี 2018 นะ คันนี้สีดำสวยๆครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งเข้าใหม่ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ด้านหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ เป็นโฉมไฟตาเหี่ยวนะดำๆสวยๆดุๆงเงาสีนี้เลย คันนี้นะเป็นรถปี 2018 ครับ เลขไมล์แค่130,000แค่นั้นเลย ส่วนรายละเอียดต่างๆ นี้หรือการรีวิวรอบคันนี้เดี๋ยวค่อยไปชมในคลิปถัดไปนะ แต่ภายในตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมครับ สวยๆนะ ไม่ขาดไม่ยุบตัวอยู่แล้วนะ ตัวคอนโซลด้านหน้านี้อย่างใหม่ครับ โคตรแจ่มเลย สภาพ1ใน100นะ ด้านหลังนะ ให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถก่อนนะ ด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์ใช่ไหม เดี๋ยวผมแถมให้เลยนะ2ตำแหน่ง ความเงาของเขาให้ดูก่อนสวยรายละเอียดต่างๆ พวกราคาแล้วก็เรทผ่อนนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing นะ เป็นอัลติสมือ2ล้วนๆเลยนะช่องนี้นะ ผมมีคันนี้มานำเสนอครับ คืออัลติสตัว 1.6 ตัว G นะปี 2018 ไมล์อยู่ที่130,000นะย้ำอีกทีไมล์อยู่ที่130,000นะโคตรน้อยครับราคาอยู่ที่ 439,000 คันนี้สวยๆสีดำดุๆนะดุแบบไม่เกรงใจใครเลยคันนี้ตัวให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถก่อนนะคมแบบบาดตาบาดใจสุดๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าก่อนเลยนะ ด้านหน้านะเป็นโฉมตาไฟตาเหี่ยวนะเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะหลอดเขายังเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะเป็นไฟ แบบหลอดไฮโดรเจนนะสวยๆหลอดไส้ไฮโดรเจนโครเมียมนี้ไม่เหลืองไม่ลอกเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานอยู่แล้วให้ดูสันเหลี่ยมของฝากระโปรงก่อน ไม่รู้จะคมไปยังไงแล้วนะบาดตาบาดใจสุดอย่าดูเยอะครับเดี๋ยวแสบตานะ โอเค ในส่วนของด้านล่างนะตัวกระจังนะตรงช่องรับลมระบายความร้อนอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกันนะหม้อน้ำตัวนี้เข้าใหญ่มากพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยครับ7กล8808ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วป้ายทะเบียนนี้ให้ลูกค้าไปเลยครับ สวยมากนะป้ายทะเบียนนะ โอเคส่วนเรทผ่อนคันนี้นะราคาที่ 439,000 เรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะถ้าฟรีดาวอยู่ประมาณ 8,500 นะคันนี้สวยๆ สามารถฟรีดาวได้ด้วยนะส่วนดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 เริ่มต้นนะเรามีให้เหมือนกันนะแต่ถ้าลูกค้าอยากรู้ เรทแบบดอกเบี้ยพิเศษพิเศษนี้ลูกค้าต้องมาเช็คเครดิตนะถึงจะรู้ว่าตัวเองสามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษไหมถ้าลูกค้าเครดิตดีมาเลยรับดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็เคส fast case ให้ด้วยนะ ยื่นเอกสารครบนะเอกสารครบคือยื่นปุ๊บภายใน1ชั่วโมงรู้ผลนะอีก1ชั่วโมงผมขอเตรียมรถให้2ชั่วโมงรับรถกลับบ้านครับ แมนน้อยเดี๋ยวจัดการให้ส่วนคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังไม่มีเดี๋ยวผมแถมให้เลยพร้อมกับน้ำมันเต็มถัง เดี๋ยวแมนน้อยจัดให้นะให้แมนน้อย ดูแลเคสติดต่อมาครับ 063-407-8822 นะโอเคยางนี่เป็นของมิชลินนะให้ดูก่อนสภาพของยางนี่เป็นยางของมิชลิน ปี 2023 แล้วสามารถใช้งานได้อีกยาวๆล้อแม็กอาจจะสกปรกหน่อยเพราะรถเข้ามาใหม่กลัว FC จองไม่ทันกันนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะให้ดูก่อนสีดำโคตรเงา เงามาก เงาสุดๆไม่รู้ว่าจะเงายังไงแล้วนะอันนี้คือสภาพที่รถเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะยังไม่ล้างยังไม่ได้อะไรนะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์เลยคันนี้นะสันเหลี่ยมของตัวรถนี่คมจัดนะเป็นรถสภาพของรถสภาพเกรด A นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสภาพคันนี้สวยๆนะส่วนมือจับตรงนี้นะ เงาจนไม่เห็นโครเมียมนะ สีดำนะโครเมียมตรงนี้โครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่ลอกอยู่แล้วนะมาได้ทั้ง4ประตูส่วนขนาดฟิล์ม มาได้ขนาดฟิล์มประมาณ40กำลังพอดีเลยฟิล์มเป็นของ Extra เป็นของมียี่ห้อนะ Extra นะแล้วก็ขนาด40นี่กำลังพอดีนะขับตอนคืนนี้สบายๆเพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆนะให้ดูก่อนนะ ถังยังมีเลยเบาะคันนี้เขาเอาไปทำเบาะนะ เบาะมันแตก เราหุ้มให้ใหม่ รถมาสภาพป้ายหนึ่งยังไงเราให้ไปอย่างนั้นนี่คือรถเกรด A นะเราชงแบบ 100% เลย ส่วนด้านหลังนะโคมไฟด้านหลังก็ยังอยู่ในสภาพดีปกติตัวโคมไฟเห็นไหม ตัวโคมไฟนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะเป็นแบบไกลนี่นะที่เป็นเส้นนี้สวยๆเลยส่วนโครเมียมแท้นะ ไม่เหลืองไม่ลอกเหมือนกันกันชนให้ดูสภาพของกันชนก่อนนะ ของกันชนนี่ใสๆเลยเห็นผมรีวิวไหมครับ ผมโบกมือให้แล้วนะเงามากครับเงามากคันนี้กลัว FC จองไม่ทันกันนะ โอเคมาในส่วนของฝั่งขวาให้ดูฝั่งขวาเต็มๆก่อนเราจะไปดูภายในนะภายในผมบอกเลยว่าสวยมาก ฝั่งขวาให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถก่อนนี่คมสุดๆเลยแล้วก็แสงที่กระทบกับตัวรถนี้เงาสุดๆครับเป็นสีดำที่เงามากๆเลยถ้าเป็นผมเป็นลูกค้านะผมเลือกคันนี้ แล้วก็รอยต่อระหว่างตัวพลาสติกนะไอตัวนี้เป็นพลาสติก ABS นะไอตัวนี้เป็นโครงสร้างของรถนะให้ดูเสียง เดี๋ยวผมเคาะให้ดู ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีชนหนักแน่นอนนะสภาพของยางด้านหลังตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะตัวยางเป็นของมิชลินครับปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยนะมาในขนาด 205/55 R16 เป็นแม็กอลลอยขอบ 16 แล้ว ระบบเบรกแบบ ABS เขามีมาให้อยู่แล้วนะ toyota เขาทำมาดีให้ดูภายในซุ้มล้อก่อน นี่คือรถใหม่ๆที่เข้ามานะยังไม่ได้ชงเลย การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีปกติลักยิ้มไม่มีเลยนะ ลักยิ้มไม่ค่อยมีเลยคันนี้สีดำสวยๆดุๆ แล้วก็ในส่วนของ ล้อหน้าฝั่งขวานะเห็นไหมจุดแต้มสีของตัวโช้คตัวอะไรยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยหัวน็อตนี่คมกริบมาก ยังอยู่ในสภาพดีปกติตัวกระจกนี่เห็นไหมกระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกันตัวรถอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนี่ผมรูปให้ดูเลย มีฝุ่นนิดหน่อยนะ แต่กลัว FC จองไม่ทันกันก็เลยรีบเอามาให้ FC ได้ดูกันนะรถคันนี้เป็นรถปลดระวางจากธนาคารนะเป็นรถของธนาคารนะเห็นไหมอาคารศรีอยุธยานะ ตัวนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจเป็นรถ พวกนี้มันดียังไงครับรถพวกนี้มันดีตรงที่เขาว่าเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วหมดปัญหาเรื่องของเหลวนะพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนะหมดปัญหาเรื่องพวกนี้เลยเพราะเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันนะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่ว่าผมรีวิวมาคันนี้ได้เป็นเบาะถังสีน้ำเงินไม่ใช่นะตัวนี้เขาถอดเบาะไปทำนะเพราะว่าเบาะไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหม ไอ้ตรงนี้นะฝั่งนู้นมันจะแตกเพราะว่าคนขึ้นลงบ่อยเราก็เปลี่ยนให้นะเป็นเบาะสีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยโอเคมาในส่วนของประตูนะประตูฝั่งคนขับให้ดูยางก่อนนะ ตัวยางยังอยู่ในสภาพดีไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะให้ดูก่อนจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมตัวคอนโซลนี้เป็นสีแบบ two-tone นะสีเทากับสีครีมตัดกันนี้สวยๆ ส่วนชุด control นะระบบไฟฟ้าของเขาก็ระบบไฟฟ้าปรับกระจกนะหน้าต่างทั้ง4ประตูอยู่ในส่วนนี้พร้อมกับมี central lock ให้เลยในส่วนนี้พร้อมกับบานพับบนบานพับล่างนะไม่มีหักไม่มีต่อไม่มีเอามาเชื่อมนะเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แล้วก็ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟตัวยางนี้ไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอนนะส่วนคอนโซลให้ดูคอนโซลด้านหน้าก่อน นะ โอเคคอนโซลด้านหน้านะสีดำล้วนๆครับไม่มีขาวผสมเลยพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้ คันนี้นะ ผมบอกเลยถ้าลูกค้าได้ไปนะคุ้มสุดนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารความหรูหราของเขามันหรูหราอยู่แล้วนะความกว้างเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสนะแล้วก็เครื่องเขาเป็นเครื่องที่อึดถึกทนที่สุดเลย ในบรรดาเก๋ง toyota โอเคผมขออนุญาตนั่งถัง <laughs> ไม่ใช่นั่งยางนะนั่งถังแล้วเข้ามานะโอเค ช่างเขาถอดเบาะไป ก็เลย ไม่รู้ว่าจะรีบถอดไปไหน <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เบาะไม่มีลูกค้าเข้าใจเพราะว่ามีหลายคนลูกค้ามาซื้อรถ รถยังไม่ได้ชงยังไม่เบาะไม่มีสักเบาะเลย ผมจองครับก็มีครับก็มีนะเพราะว่าเขารู้ process งานเรานะเวลาเราชงยังไงคือเราถอดเบาะออกทั้งหมดนะถอดล้อสี่ล้อออกทั้งหมดเอาแปรงสีฟันขัดขัดขัดทุกซอกทุกมุมนะ นี่คือการชง 100% ถอดเบาะถอดออกทำไมครับ มีอยู่2อย่างนะถอดเบาะออกไปหุ้มใหม่ นะเป็นหนังแท้ถอดเบาะออกไปหุ้มใหม่กับถอดเบาะออกเพื่อดูดฝุ่นนะ นี่คือ process งานของเรานะโอเคมาในส่วนของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะ หน้าปัดเป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะพร้อมกับเลขไมล์แสดงที่ 122,032 กิโลเมตร สวยๆสวยๆผมขออนุญาตไม่เลื่อนเบาะนะเพราะผมเลื่อนเบาะไม่ได้โอเค นะในส่วนของมาลัยอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะ ชุดเครื่องเล่นเขาเป็นเครื่องเล่น CD DVD แล้วนะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ผมเคยรีวิวไปอาจจะเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะอาจเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะเดี๋ยวผมลองเปิดกัน ตึง เดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบิน โอเค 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 ผมขอปิดนะ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลง โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าซื้อรถกับผมนะเดี๋ยวผมแถมตัวนี้ให้ เคยเห็นไหมที่เป็น USB อ่ะ เสียบเข้าตรงนี้แล้วก็เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เปิดเพลงเล่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจัดการให้มา เดี๋ยวผมควักตังค์ซื้อให้เลยนะเพราะระบบความปลอดภัยนะระบบความปลอดภัย Airbag นะไม่ใช่ ABS Airbag หน้าคู่นะ7ตำแหน่งด้านข้างเขามีมาให้หมดเห็นไหม เขามีมาให้หมดนะตรงฝาข้างเขาเพิ่มมาให้นะความปลอดภัยสำหรับเป็นรถครอบครัวได้เลยคันนี้นะคอนโซลตรงกลาง คอนโซลตรงกลางนะผมขออนุญาตซูมเข้านิดหนึ่ง คอนโซลตรงกลางนะตัวเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะตรงนี้เป็นโครเมียมสวยๆนะเป็นขั้นบันไดสไตล์ของ toyota เขาอยู่แล้วนะส่วนที่พักแขนนะ เห็นไหมพวกอะไรยังอยู่เลยนะรถเข้าใหม่มาจริงเข้าใหม่มาจริงเรากำลังชงนะเรากำลังชงนะที่พักแขน2ชั้นอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกันสภาพของหลังคาครับไม่มียันมหาอุดนะขาวๆสวยๆเลยเดี๋ยวชง 100% สวยกว่านี้อีกเหมือนรถป้ายแดงเลยเชื่อผมนี่ ตัวนี้นะที่บังแดดมีกระจกให้แล้วมีกระจกให้แล้วนะ ในส่วนนี้ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็มีไฟให้นะทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งเลย มีไฟให้สามารถเปิดปิดได้นะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ toyota นะผมก็เป็นสาวก toyota เหมือนกันผมขับ Fortuner นะผมขับ Fortuner อยู่ เครื่อง toyota ผมบอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมัน ประหยัดสุดๆนะ ผมไม่ได้อันนี้นะผมไม่ได้ยออะไรเขานะผมใช้ผมเลยรู้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันโอเคนะคันนี้นะฟรีดาวนะผ่อนประมาณ 8,000 นะผ่อน 8,000 สบายๆเลย คันนี้นะโทรมาหาผมเลยนะ 063-407-8822 นะส่วนด้านหลังนะให้ดูก่อนของสภาพของฝากระโปรงนะแสงอาจจะย้อนนิดนึงนะ FC โอเคตัวสันเหลี่ยมตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะคมๆเลยแล้วก็หัวน็อตตัวนี้นะเห็นไหมสีไม่ ครับหัวน็อตฝั่งนี้นะให้ดูก่อนนะ คมๆกล้องผมชัดๆให้ดูเห็นกันทุกซอกทุกมุมเลยนะแล้วก็ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีนะตัวขายึดไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะรถที่นี่เป็นรถเกรด A นะโปรดมั่นใจเพชรยนต์ครับเปิดมา24 ปีแล้วด้วยที่ตัวเองนะตรงนี้คือสาขาไม่ใช่สาขานะตรงนี้คือโรง3โรงรถใหม่ทั้งหมดเรามีรถตู้รถอะไรเยอะแยะไปหมดเลย สามารถติดต่อโทรมาหาผมได้นะโอเคในส่วนของห้องที่เก็บสัมภาระนะสามารถเก็บสัมภาระกระเป๋า big size ได้เลยประมาณ4ใบนะเหลือๆด้วย ตัวแผ่นยางเขายังอยู่นะ <laughs> รถเข้าใหม่มาจริงๆขโมยรีวิวขโมยรีวิวกลัว FC จองไม่ทันกันนะส่วนล้อตรงนี้ล้ออะไรเขามีมาให้พร้อมแล้วนะชุดแม่แรงชุดอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมคันนี้ไม่เคย โดนจิ้มเลยแหละ ไม่เคยโดนจิ้มหน้าจิ้มหลังเชื่อผมนี่ ไม่เคยเลยผมดูจากสภาพนะไม่เคยครับเชื่อใจผมได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะก่อนจะไปห้องเครื่องเรามาดูฝากระโปรงก่อนนะว่าไม่มีชนหนักมาจริงๆนะสันเหลี่ยมของด้านหน้านะตรงนี้คือคมๆเลยนะ คมๆเลยนะตัวนี้นะซิลิโคนจากโรงงานเอานิ้วจิกดูได้นะแต่ไปจิกแรงนะมันจะเป็นรอยเล็บครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์มอกข้อควรระวังระบบปรับอากาศเขามีมาให้นะถังน้ำยาแอร์คือเขาคือ R134A สภาพของฝายึดนะของขายึดนะหัวน็อตนี่คมกริบไม่เคยโดนถอดไปตีโป่งตีอะไรไปเชื่อมอะไรไม่มีครับไม่มีที่นี่ไม่ทำอย่างนั้นนะโอเคเรามีทีมจัดซื้อที่มีคุณภาพประสบการณ์30 ปีนะ รู้เลยนะลูกค้าเอารถเข้ามาตี turn อย่างเงี้ย เปิดฝากระโปรงขึ้นรู้เลยลูกค้าไปสับเครื่องมาเราไม่รับซื้อมาอยู่แล้วนะ เราต้องการให้ลูกค้าที่ซื้อรถมือสองได้รถที่สภาพดีที่สุดนะ เกรด A ที่สุดนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเลย อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ชงนะให้ดูกับสภาพเครื่องนะ ไม่มีรอยน้ำมันเลย นะอยู่ในสภาพดีเลยนะตัวคีบของ หม้อน้ำไม่มีล้มนะหม้อน้ำนี้เขาใหญ่มากหมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทเลยเครื่องยนต์เป็น4สูบ16 วาล์วอยู่แล้วนะเป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะ125 แรงม้าตัวนี้ลื่นปื๊ดปาดแน่นอนตัวคานนะ หัวน็อตนี่คมๆไม่เคยหักไม่เคยต่อแล้วเอามาเชื่อมนะเราไม่ทำอย่างนั้น ให้ดูภายในนี้ หัวน็อตนี่คมๆ หัวหน้าของผมอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยเพราะรถเพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆนะ สุดท้ายนี้นะ ก่อนลาจากกันฝากกดติดตามผมด้วยครับในช่อง MN Racing Altis มือ 2 ผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี ก็อยากให้ FC ลองโทรหาผมให้ผมดูแลเคสดูสักครั้งนะ เชื่อใจได้ว่าลูกค้าจะติดใจผมแน่นอน เพราะผมบริการเต็มที่ดูแลเต็มร้อยอยู่แล้ว สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ